สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับพบกับผมเต่านินจา ทาง SSK TV นะครับ และในรายการเต่านินจาอาสาเจาะความจริงนะครับเรา พบกันวันที่ 29 พฤษภาคม 2567 นะครับ วันนี้มีข่าวที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนรอคอยกันมาอย่างยาวนาน รวมทั้งอีกหลายๆคนหลายๆท่าน ต่างก็รอคอยที่แตกต่างกัน บ้างก็ลุ้นไม่ให้เกิด บ้างก็ลุ้นให้เกิดนะครับ ดังนั้นจึง คงเป็นที่ สะอกสะใจ สำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็นักวิชาการ ตลอดจนสถานีโทรทัศน์หลายช่องหลาย รายการนะครับ ที่อยากเห็นความเป็นธรรมอยากเห็นความยุติธรรมที่เกิดขึ้น นะนั่นก็คือการสั่งฟ้อง อดีตนายกรัฐมนตรีนะท่านทักษิณชินวัตรในกรณีที่ผิดมาตรา 112 นะครับ เช่นเดียวกันครับก็มีอีกหลายคนหลายกลุ่มหลายท่านแล้วก็นักวิชาการนักวิเคราะห์ข่าว รวมทั้งทีวีอีกหลายช่องเช่นเดียวกันนะรวมทั้งพ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่ต้องการลุ้นว่า ให้หลุดพ้นจากกรณีของความผิดตามมาตรา 112 ของ อดีตนายกรัฐมนตรีท่านทักษิณชินวัตรนะครับ แต่ในที่สุดนะฮะ วันที่รอคอยก็คือวันนี้ก็มาถึง และจากการอ่านแถลงการ นะของ คณะโฆษกของอสสหรืออัยการสูงสุดก็ระบุชัดเจน ว่าอัยการสั่งฟ้องเป็นที่เรียบร้อย นั่นก็คือมีความผิดชัดเจนนะครับ เมื่อมาถึงตรงนี้ ก็น่าจะเกิดความเป็นธรรม ต่อผู้ที่ถูก ฟ้องถูกเอาผิดจากมาตรา 112 อีกหลายคนหลายท่าน ไม่ว่าจะเป็นคุณธนาธรคุณอะไรต่อมีอะไรของพรรคก้าวไกล นะรวมทั้งกลุ่มต่างๆ ที่ถูก ข้อหา 112 ก็น่าจะเกิดความเป็นธรรมมากขึ้นนะครับ นั่นคือสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนจับตามอง แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า หลังจากวันนี้ ไปจนถึงวันที่ 18 มิถุนายนเนี่ยนะที่ขอเลื่อนไป โดยอ้างบอกว่าติดโควิด -19 นะครับ ดังนั้นคนที่ไปร่วมงานไม่ว่าจะเป็นงานที่โคราช ไม่ว่าจะเป็นงานที่ใดก็ตามเนี่ยนะฮะคนเหล่านี้ต้องถูกกักตัวทั้งหมดหลายร้อยคน ก็ดูซิว่าทางแพทย์ทางพยาบาลทางสาธารณสุขจะเร่งดำเนินการอย่างไร ที่ไปร่วมงานตามไทม์ไลน์ ที่ท่านทักษิณชินวัตรไปพบพ่อแม่พี่น้องประชาชน นะครับ ว่าจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ ถ้าไม่มีการกักตัวเพื่อตรวจสอบก็แสดงว่าไม่ได้ติดโควิดจริง นะครับแต่เป็นการเล่นเกมทางการเมืองเท่านั้นนะฮะ และสุดท้ายนะฮะก็อยากจะให้จับตามองว่า จากวันนี้ถึงวันที่ 18 เนี่ยนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าท่านทักษิณชินวัตรจะหาเหตุบินไปเยี่ยม ฮุนเซนหรือเปล่า นั่นคือช่องทางหลบหนีก็ต้องจับตาดูกันให้ดีๆนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้กับบุคคลท่านนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ กับพรรคการเมืองพรรคนี้ และกับประเทศนี้นี่คือสิ่งที่สำคัญและสิ่งที่กระผมเต่านินจาเป็นห่วงนะครับ ส่วนการออกแถลงการอย่างไร ไปติดตามดูกันนะครับ และต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สถานีโทรทัศน์เนชั่นทีวีเราขออนุญาต ที่จะนำเอาเทปของท่านทั้งหมดมาออกอากาศต่อจากนี้เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบกันไปติดตามดูครับ
อัยการสูงสุด มี ภารกิจสำคัญที่จะนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนเพื่อสื่อสารไปยังภาคประชาสังคม เชื่อว่า ทางพี่น้องประชาชนและก็รวมทั้งพี่น้องสื่อมวลชนก็ให้ความสนใจติดตามเรื่องนี้มาโดยลำดับ ก่อนที่ผมจะลงในรายละเอียดที่จะแถลงกับพี่น้องสื่อมวลชนผมขออนุญาตที่จะแนะนำผู้ที่จะร่วม แถลงในวันนี้ อีกสองท่านนะครับ ท่านแรกก็คือท่านวิพุทธบุญประสาทนะครับท่านอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา8ซึ่งเป็นผู้ รับผิดชอบดำเนินคดีนี้โดยได้รับมอบหมายจากท่าน อัยการสูงสุดให้เป็นผู้รับผิดชอบดำเนินคดีนี้ อีกท่านหนึ่งก็คือท่านนาเคนทองไพวันอัยการประจำอัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุด ในฐานะรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดและผมประยุทธ์ เพชรคุณนะครับรองอธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษในฐานะโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด ถ้าพี่น้องสื่อมวลชนพร้อมแล้ว ผมก็จะขออนุญาต จะ นำเรียนแถลงในเรื่องสำคัญณ บัดนี้โดยขั้นตอนขออนุญาตเรียนเบื้องต้นนิดหนึ่งนะครับว่าผมจะขอ ไล่เรียงลำดับเหตุการณ์เรื่องนี้ทั้งหมดจนจบ แล้วหลังจากนั้นทางทีมประชาสัมพันธ์และสารนิเทศของสำนักงานอัยการสูงสุดจะมีเอกสารข่าวแจก หรือ Press Release ให้กับทางท่านสื่อมวลชนทุกท่าน ต่อจากนั้นถ้าท่านมีข้อซักถามใดๆทางผมก็ดีทางท่าน รองโฆษกก็ดีหรือท่านอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา8ก็ดีจะร่วมกันตอบข้อซักถามพี่น้องสื่อมวลชน ผมขออนุญาตเริ่มดังต่อไปนี้นะครับ สำนักงานอัยการสูงสุดโดยงานโฆษกแถลงกรณีอัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องพันตำรวจโท หรือนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งถูกกล่าวหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ผมขออนุญาตไล่เรียงลำดับคดีนี้ดังนี้นะครับ คดีนี้เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2559 สำนักงานอัยการสูงสุดได้รับสำนวนการกระทำความผิดนอกราชอาณาจักรจากพนักงานสอบสวนกองกำกับการ 3 กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีโดยมี พันตำรวจเอกโอรานสุกเกษมเป็นผู้กล่าวหา พันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตร เป็นผู้ต้องหา ในข้อหาร่วมกันหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาท และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคง เหตุคดีนี้เกิดเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม ปี 2558 ที่กรุงโซล สาธารณรัฐเกาหลี หรือเกาหลีใต้และประเทศไทยเกี่ยวพันกัน เนื่องจากคดีนี้เป็นความผิดซึ่งมีโทษตามกฎหมายไทย ได้กระทำลงนอกราชอาณาจักรจึงเป็นคดีอยู่ในอำนาจของอัยการสูงสุดเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินคดีตั้งแต่แรก ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 20 ในชั้นแรก พันตำรวจโททักษิณหรือนายทักษิณชินวัตรหลบหนียังไม่ได้ตัวมาทำการสอบสวน ร้อยตำรวจตรีพงษ์นิวัฒน์ยุทธพันธ์บริพารอัยการสูงสุดในขณะนั้น พิจารณาสำนวนโดยตลอดแล้วมีคำสั่งเมื่อวันที่ 19 กันยายน ปี 2559 ว่าเห็นควรสั่งฟ้องพันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตรทุกข้อกล่าวหา ต่อมาพันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตร ผู้ต้องหาอดีตนายกรัฐมนตรีได้เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรไทยและถูกควบคุมตัวอยู่ในคดีอื่น ต่อมาวันที่ 17 มกราคม ปี 2567 อธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวนและคณะ ร่วมกับพนักงานสอบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เข้าแจ้งข้อกล่าวหาพร้อมแจ้งพฤติการและข้อเท็จจริงทางคดีให้กับพันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตรได้ทราบแล้ว ปรากฏว่า พันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตรให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาพร้อมยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมต่ออัยการสูงสุด ต่อมานายอำนาจเจตเจริญรัตน์อัยการสูงสุดได้มีคำสั่งให้สอบสวนเพิ่มเติมทุกประเด็นที่ผู้ต้องหาร้องขอความเป็นธรรม และพนักงานสอบสวนได้ดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติมครบถ้วนแล้ว พร้อมได้ส่งบันทึกคำให้การสอบสวนเพิ่มเติมให้กับอัยการสูงสุดประกอบการพิจารณา บัดนี้นายอำนาจเจตเจริญรักษ์อัยการสุดได้ตรวจพิจารณาสำนวนและมีคำสั่งคดีนี้เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2567 โดยสั่งฟ้องพันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตร ฐานร่วมกันหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาท และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 มาตรา 112 คำสั่งของคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินฉบับที่ 41 ลงวันที่ 21 ตุลาคม 2519 ข้อ 1 พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช 2550 มาตรา 3 มาตรา 14 วงเล็บ 3 พระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2560 มาตรา 8 วันนี้ พนักงานอัยการไม่สามารถยื่นฟ้องพันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตรต่อศาลได้เนื่องจาก พันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตรไม่ได้มาพบพนักงานอัยการตามกำหนดนัดโดยได้มอบอำนาจให้ทนายความมายื่นคำร้องขอเลื่อนฟังคำสั่งของพนักงานอัยการออกไปเป็นวันที่ 25 มิถุนายน 2567 เวลา 9 นาฬิกา พร้อมแนบใบรับรองแพทย์ยืนยันว่าป่วยเนื่องจากติดโควิด โดยแพทย์ให้หยุดพักเพื่อสังเกตอาการ 7 วันนับตั้งแต่วันที่ 28 พฤษภาคมถึงวันที่ 3 มิถุนายน 2567 ซึ่งนายวิพุทธบุญประสาท อัยการพิเศษฝ่ายคดียา 8 ในฐานะหัวหน้าพนักงานอัยการผู้รับผิดชอบดำเนินคดีโดยได้รับมอบหมายจากท่านอัยการสูงสุดให้เป็นผู้รับผิดชอบคดีนี้พิจารณาคำร้องที่ผู้รับมอบอำนาจของพันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตรนำมายื่นแล้วเห็นว่า เหตุขอเลื่อน เนื่องจากอาการป่วยเพราะติดโควิดโดยหมอให้พักสังเกตอาการถึงวันที่ 3 มิถุนายน จึงอนุญาตให้เลื่อนไป เป็นวันที่ 18 พฤษภาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกาเพื่อให้ ประธานโทษ 18 มิถุนายน 2567 เวลา 9 นาฬิกาเพื่อนัดให้กับ พันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตรมาพบอัยการเพื่อยื่นฟ้องต่อศาลต่อไป นั่นคือสาระสำคัญโดย สรุปที่ทางท่านอัยการสูงสุดมีคำสั่งเกี่ยวกับคดีนี้นะครับก็สรุปก็คือท่านอัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องทุกข้อกล่าวหาและนัดให้มาพบพนักงานอัยการสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดียา 8 เพื่อยื่นฟ้องต่อศาลในวันที่ 18 มิถุนายน ปี 2567 นะครับก็นี่คือข้อเท็จจริงโดยสรุปที่ทางงานโฆษกได้แถลงพี่น้องสื่อมวลชนในวันนี้ ถ้าท่านมีคำถามเอกสารข่าวนี้จะมีการแจกให้กับพี่น้องสื่อมวลชนในลำดับต่อไปช่วงนี้ถ้ามีอะไรคำถามเชิญครับ
ขอรบกวนเรียน ถามท่านหัวหน้า ใบรับรองแพทย์จากฝั่งคุณทักษิณที่เป็นใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลในภาครัฐ
ในรายละเอียดมีใบรับรองแพทย์แต่อยู่ในสำนวนเราไม่ได้ลงไปดูรายละเอียดขนาดนั้นแต่เป็นแพทย์ที่ให้คำรับรองยืนยันเป็นใบรับรองแพทย์ แต่รายละเอียดยังคงต้องไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งครับ
ถ้าจะให้มีน้ำหนักเนี่ยจะต้องเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลหรือว่าโรงพยาบาลเอกชนค่ะแต่ถ้าเกิดว่าอาจจะมีข้อสังเกตถ้าเกิดเป็นโรงพยาบาลพระรามเก้าเนี่ยอาจจะเอื้อให้เขา ไม่มา
เลื่อนอย่างนี้คือเรียนอย่างนี้นะครับการที่ท่านเลื่อนไปเนี่ยเรื่องเจ็บป่วยหรือมีเหตุขัดข้องเนี่ยถือว่าเป็นระบบงานทางธุรการ แต่ หลักใหญ่ใจความคือท่านอัยการสูงสุดมีคำสั่ง นะครับฟ้องเรียบร้อยแล้ว